สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์ bnctooling.com นะครับผมจะมา Review สินค้านะครับผมเป็นประแจ torque นะครับผมครับ นะครับเป็น Dial Torque Wrench นะครับผมครับผมนะฮะยี่ห้อ CDI นะครับผมผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมครับผมตัวนี้จะเป็นประแจ วัดแรงบิดนะครับผมชนิดที่เป็น Dial นะครับผมก็คือว่าจะมีเข็มนาฬิกานะครับผมตรงด้ามของตัวขันนะฮะ นะครับรุ่นนี้ด้านตัวขันนะครับขนาด3/8 นิ้วนะครับผม นะฮะ ครับผมตัวฟังก์ชันในการขันก็จะเป็น dial ด้านนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ โชว์ค่าแรง peak ของเวลาขันได้พอขันถึงแรงปุ๊บเข็มสีฟ้านะครับเข็มพอขันปุ๊บแดงกับฟ้านี่ก็จะวิ่งไปพร้อมกันนะครับผมพอหยุดปุ๊บตัวสีแดงก็จะกลับตัวสีฟ้าก็จะโฮค่าอยู่นะฮะเราก็จะสามารถรู้ว่าแรงที่เราขันไปเมื่อสักครู่เนี่ยใช้แรงขนาดเท่าไหร่ นะครับผมตัวของ CDI Dial Torque Wrench นะครับผมครับ จะมี คู่มือมาด้วยนะครับหนึ่งก็จะเป็นคู่มือนะครับ นะฮะก็จะเป็นคู่มือแบบนี้นะครับผมเป็นคู่มือ นะฮะแล้วก็จะมีตัว calibration นะครับผมมาให้ด้วยนะครับผมก็จะ calibration เป็น Data มาให้นะครับผมอันนี้ก็จะมาจากที่ทาง CDI เลยนะฮะตัวลักษณะของเครื่องมือวัดที่จะเป็น Dial Torque Wrench อย่างนี้นะครับผมจะมีอยู่ 3 แบบนะครับผมแยกตามสเกลนะครับจะเป็น Single Scale กับ Dual Scale นะครับผมตัวนี้ตัว Single Scale นะครับผมก็จะมีหน่วยเป็นอินปอนด์นะครับผมแล้วก็เป็นนิวตันเมตรให้เลือกนะครับถ้าเป็นลักษณะของ Dual Scale คือว่าจะมีทั้ง2สเกลเลยนะครับอยู่ในสเกล ด้านนี้นะครับผมก็จะมีทั้งนิวตันแล้วก็อินปอนด์นะครับผม นะฮะอันนี้จะเป็นแคตตาล็อกนะครับ นะฮะ นะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็น Single Scale นะครับผมนะฮะก็เป็นนิวตันเมตรนะครับรุ่นที่โชว์เมื่อสักครู่ตัวเมื่อกี้นี้ก็จะเป็น Single Scale เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นอินปอนด์นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น Dual Scale นะครับผมแบบนี้นะฮะ ก็จะมีทั้ง2หน่วยให้ได้เลือกนะครับผม นะฮะขั้นตอนการขันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะโอเคครับผมหากสนใจนะครับผมตัว Dial Torque Wrench นะฮะของ CDI นะฮะผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมก็ลองเข้าไปติดต่อนะครับเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ ดูเว็บไซต์ดาวน์โหลดแล้วก็แจ้งลิงก์เข้ามาที่บริษัทได้นะครับผมแล้วเข้าไปดูดาวน์โหลดที่เว็บไซต์นะครับผม www.bnctooling.com นะครับผมครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ